สวัสดีครับ แบบจำลองสมการโครงสร้าง วันนี้เราจะมาพูดถึงขนาดของกลุ่มตัวอย่างหรือ Sample Size สำหรับการวิเคราะห์ SEM ครับ ถ้าหากขนาดของกลุ่มตัวอย่างที่ใหญ่โตนะครับ เราย่อมต้องใช้เวลาและงบประมาณจำนวนมากนะครับ ขนาดของตัวอย่างที่เพียงพอสำหรับการวิเคราะห์ SEM นั้นนะครับ ก็เกิดคำถามว่าควรจะมีขนาดเท่าไหร่ครับ ขนาดของกลุ่มตัวอย่างที่ใช้วิเคราะห์นะครับ แบบจำลองสมการโครงสร้างนั้น ควรคำนึงถึง ห้า ประเด็นดังนี้ครับ หนึ่ง การแจกแจงปกติหลายตัวแปร สอง เทคนิคการประมาณค่า สาม ความซับซ้อนของโมเดล สี่ ข้อมูลสูญหาย ห้า ค่า Communality ครับ สำหรับประเด็นแรกก็คือการแจกแจงเป็นปกตินะครับ หรือการแจกแจงปกติหลายตัวแปรนะครับ ข้อมูลนะครับ โดยทั่วไปแล้วในการวิเคราะห์เรามักจะกำหนดขนาดตัวอย่างประมาณ สิบ เท่าของพารามิเตอร์ หรือ สิบ คูณด้วยจำนวนพารามิเตอร์ครับ ในกรณีที่ข้อมูลมีความเบี่ยงเบนจากการแจกแจงปกติหลายตัวแปรนะครับ สัดส่วนนี้ควรจะเพิ่มสูงขึ้นครับ ซึ่งในเกณฑ์ที่พอจะรับได้สำหรับข้อมูลที่มีการแจกแจงไม่ปกตินะครับ เราจะใช้ สิบห้า เท่าของพารามิเตอร์ หรือเอา สิบห้า คูณจำนวนพารามิเตอร์ครับ ประเด็นที่ สอง ก็คือเทคนิคการประมาณค่านะครับ ในการวิเคราะห์ SEM ส่วนใหญ่แล้วเราจะนิยมใช้ maximum likelihood นะครับ ซึ่ง maximum likelihood นี้จะให้ผลตรงและเชื่อถือได้เมื่อมีขนาดตัวอย่างเล็กนะครับ สำหรับขนาดตัวอย่างโตนะครับ ก็คือจำนวนตัวอย่างมากกว่า สี่ร้อย นะครับ จะทำให้การวิเคราะห์ด้วย maximum likelihood นี้มีค่าอ่อนไหวและตัวชี้วัดทางด้านความฟิตของโมเดลนะครับ มักจะชี้หรือแนะนำว่าเป็น poor fit นะครับ ดังนั้นคำแนะนำนะครับในการวิเคราะห์ที่ใช้ maximum likelihood ก็ควรจะมีขนาดตัวอย่างประมาณ หนึ่งร้อย ถึง สี่ร้อย ตัวอย่างครับ ประเด็นที่ สาม ก็คือความซับซ้อนของโมเดลครับ ถ้าโมเดลนะครับมีความซับซ้อนมากก็ย่อมต้องการขนาดตัวอย่างที่มากขึ้นตามไปด้วยครับ ความซับซ้อนดูจากจำนวนโมเดลครับ โมเดลการวัดมีหลายตัวก็มีความซับซ้อนมากขึ้น หรือบางครั้งเราใช้ตัวแปรสังเกตแทนนะครับ ถ้ามีหลายตัวก็ย่อมต้องการขนาดตัวอย่างที่เพิ่มมากขึ้นครับ หรือการที่สร้างตัวแปรแฝงที่มี สอง ตัวแปรสังเกต หรือมีการทำนายค่าพารามิเตอร์หลายค่าครับ ถ้าหากเราทำนายค่าพารามิเตอร์เยอะนะครับ จำนวนตัวอย่างก็ต้องเยอะตามไปด้วย รวมทั้งการวิเคราะห์แบบ multi-group หรือหลายกลุ่มนะครับจำนวนกลุ่มย่อยแต่ละกลุ่มก็ควรจะมีจำนวนขนาดตัวอย่างที่เพียงพอครับ หรือสรุปได้ว่านะครับ ถ้าหากเราอยากรู้มากนะครับ เราก็ต้องใช้ตัวอย่างที่มากขึ้นตามไปด้วยครับ ประเด็นที่ สี่ ก็คือข้อมูลสูญหายหรือ missing data ครับ ข้อมูลสูญหายมีผลต่อการวิเคราะห์ SEM ครับ โดยทั่วไปแล้วนักวิจัยจะทำการแก้ไข missing data ก่อนที่จะทำการวิเคราะห์ข้อมูล ในกรณีทำการศึกษาเรื่องหรือประเด็นที่คาดว่าจะมี missing data สูง แนะนำให้ท่านนะครับเพิ่มจำนวนขนาดตัวอย่างเข้าไปในการสำรวจด้วยนะครับ ก็คืออถ้าหากท่านศึกษาเรื่องนี้และทำการทบทวนวรรณกรรมแล้วพบว่าเรื่องนี้มักจะมีค่า missing สูง ควรจะเพิ่มขนาดตัวอย่างนะครับ เช่นมี missing สูงเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจำนวนตัวอย่างที่จะใช้ในการวิเคราะห์ก็ควรจะเพิ่มสูงขึ้นตามไปด้วยครับ ประเด็นที่ ห้า ก็คือค่า communality ครับ ค่า communality นี้เป็นความแปรปรวนของตัวชี้วัดที่ใช้อธิบายโมเดลมาตรวัดครับ ถ้าตัวชี้วัดในโมเดลการวัดมีนะครับค่า communality นะครับขนาดเล็กนะครับ หรือน้อยกว่า จุดห้า นะครับก็จำเป็นจะต้องใช้ขนาดตัวอย่างที่โตนะครับกว่าปกติครับ สรุปนะครับข้อแนะนำในการกำหนดขนาดกลุ่มตัวอย่างสำหรับการวิเคราะห์ SEM นะครับ ควรคำนึงถึงขนาดของ construct นะครับ แล้วแต่ละ construct หรือแต่ละ measurement model มี indicator นะครับ กี่ตัวครับ กี่ item นะครับ ถ้ามีนะครับจำนวน item น้อยนะครับ ก็ย่อมต้องการจำนวนตัวอย่างที่สูงขึ้นครับ อีกประเด็นหนึ่งครับก็คือค่า communality ครับ ถ้า communality นี้สูงนะครับ ตัวอย่างก็ต้องการน้อยนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้มาก แต่ถ้าค่า communality นะครับต่ำนะครับ ก็คือต่ำกว่าจุดสี่ห้านั้นนะครับ ตัวอย่างที่เราต้องการใช้ก็จะมีจำนวนมากขึ้นครับ ท่านสามารถติดตามผลงานต่างๆผมได้ใน YouTube ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ